โอ้ ลูกเยอะ ลูกเยอะ อย่าตกเด้อ อย่าตกเด้อ จากกระต่ายสองตัวพี่น้อง สีขาวน่ะแม่เพิ่นตายให้จากเพิ่นกินหญ้า อันข้างบ้านเพิ่นนั่นฉีดยาแล้วเพิ่นท้องเสีย ก็เลยให้แม่นี่เลี้ยง เลี้ยงเพิ่นก็ฮักคือลูกล่ะ เพิ่นห่าว ยังบ่ทันได้พอเดือนพี่น้อง เหลืออีก 7 มื้อพอเดือน ก็เลี้ยงเพิ่นไว้เนาะ ให้กินนมแม่นี่ล่ะ เลี้ยงกระต่ายจากสองตัวเป็นฟาร์มเลย เป็นฟาร์มกระต่ายจันทบุรี กระต่ายเพิ่นร่าเริงเนาะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นเลี้ยงลูกดี เลี้ยงลูกดี ดูเพลินๆ เอาเบิ่ง นี่แม่เพิ่น อันนี้พันธุ์เอ็นดีจ้ะ อันนั้นพันธุ์ไทย พันธุ์ไทย อันกลุ่มนี้เป็นเอ็นดี ทางคุณกับไทยแน่ เอ็นดีแน่ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะเหรอลูก สวัสดีค่ะก่อน อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนค่ะ บางหันเพิ่นเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้อง เลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ นะ สวัสดีค่ะก่อน เลี้ยงอยู่ในสวน ก็ปล่อยเพิ่นเล่นแน่ เอ้ไม้ลูกกระต่ายตก แต่ล่าง เจ้าไปตั้งไว้หันกระต่ายสิกินพุ่น มันแล่นอยู่พุ่นน่ะ
อยากกินนะ
อันนี้คนเลี้ยงพี่น้อง
เด้อ โอ้ยเนาะ เอามา เอามาเร็ว เอามาเร็ว
อยู่กับเขาก็มีความสุขดี ใหญ่เพิ่นเป็นคนเลี้ยง คนเลี้ยงกระต่าย เพิ่นก็ฮักคือลูกคือเต้า เลี้ยงแบบบ้านๆ พี่น้อง อันนี้พ่อเพิ่น เดี๋ยวใส่เบิ่งพ่อเพิ่น นี่พ่อเพิ่นนี่ นั่งกูดจูดอยู่นี่ นั่งกูดจูดอยู่นี่พ่อเพิ่น กินอยู่กับกระต่าย
เอาบัดทางนั้นเขาคือมีไฟ มันเฮาคือบ่มี
มันมาเหรอวะ
คนละสายเหรอ มาแล้วจังมาไฟเอ้ย
กินอยู่กับคนพี่น้อง เพิ่นล่าเริงดี
ตกเตียงนะลูก
ยายไหมเลี้ยงกระต่าย มีทุกสายพันธุ์เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งมาสอบถามได้ สายพันธุ์ไทยก็มี เอ็นดี้ก็มี เท็ดดี้แบร์ก็มี เป็นความน่ารักของเพิ่นไกลๆเนาะพี่น้อง ล่าเริง อันสีดำนี่ได้เดือนหนึงเหรอ สีดำได้เดือนหนึงแล้วค่ะ อยู่แบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ทั้งไก่ทั้งกระต่าย โอ้ยตกอีกแล้ว ลูกฉันตกใต้รางแล้ว มันจะไปหากิน ไปหากินแล้วก็ท้องเสีย ถ้าเพิ่นลงข้างล่างน่ะย่านเพิ่นไปถืกยา มาหาแม่มา เร็วๆ หาแม่มาเร็วๆ เร็วๆ หาแม่มา เพิ่นหูอยู่เด้อพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ